ณิชาและโตโน่หวานออกสื่ออายุห่างไม่ใช่อุปสรรคเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่น่ารักมากเลยสำหรับคุณณิชาณัฐณิชา และคุณโตโน่นักแสดงหนุ่ม โดยล่าสุดสาวณิชาก็ได้อัปเดตความสัมพันธ์ให้ฟังว่าต่างฝ่ายต่างรู้จักกันมากขึ้น เป็นคู่ที่สบายๆไม่คาดหวังเรื่องอนาคต แต่ว่าพร้อมจะอยู่เคียงข้างแล้วก็ไม่ทิ้งกัน โดยสาวณิชาบอกว่าก็สบายๆตามธรรมชาติตามความรู้สึก ปรับจูนกันบ้าง เพราะว่าเราก็โตมาคนละแบบ เหมือนที่พี่โน่เคยบอกว่า ฉันไม่ได้จะเข้ามาจีบเธอ แต่มันคือการรู้จักกันมาเรื่อยๆ แล้วมันก็สบาย เพราะเราไม่ต้องคาดหวัง มันก็เลยเป็นตัวของตัวเอง จนถึงวันนี้เรารู้จักกันมากขึ้น หนูก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำไหน อนาคตเนี่ยเราก็ไม่ได้มองขนาดนั้นเหมือนที่บอก เราเป็นคนที่ไม่ได้จำกัดอะไร เหมือนแบบว่ารู้จักกันมากขึ้น เพราะถ้าบอกว่าเข้าใจกันมากขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวแบบมันก็จะมีเรื่องเข้าใจกันอีกอะแหละ มันก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ เพราะว่าความเชื่อของหนูเนี่ยมันไม่มีอะไรเหมือนเดิมได้ตลอด แม้กระทั่งตัวเราเอง เรายังเปลี่ยนความคิดได้เลยภายใน1วัน กับบางเรื่องมันก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ แล้วหนูก็ไม่ได้โวยวาย แต่ว่าจะใจร้อนมากกว่า แต่ก็แบบไม่ได้โวยวายจุกจิก เพราะว่าพี่โน่เขาจะใจเย็นมาก จนเราคิดว่าแบบเราเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย ก็ดีที่ทำให้เราใจเย็นไปด้วย คือเขาสงบแบบว่าเย็นมาก เราเหมือนแบบรู้วิธีคุยกันได้ง่ายขึ้นนั่นเองละค่ะ